สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะครับ ในคาบนี้จะเป็นวิชาศิลปะของครูหมีเนาะนะครับ ในวันนี้นะครับจะเป็นการเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับเราเจอกันครั้งแรกเนาะเรื่องสนุกกับทัศนศิลป์นะครับสิ่งที่นักเรียนจะได้รู้นะครับคือการบรรยายรูปร่างนะครับรูปทรงที่พบเห็นในธรรมชาตินะครับและก็สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะครับ การระบุทัศนธาตุที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์หรืองานศิลปะนะครับเช่นเรื่องการใช้เส้นนะครับการใช้สีระบายนะครับรูปร่างรูปทรงต่างๆของสิ่งของ นะครับ การสร้างงานโดยใช้รูป โดยใช้เส้นใช้ รูปร่างต่างๆนะครับสร้างเป็นงานศิลปะขึ้นมานะครับแล้วก็การใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับสร้าง งานทัศนศิลป์ในรูปแบบ3มิตินะครับก็คือเดี๋ยวจะมีการเรียนเรื่องการปั้นดินน้ำมันด้วยนะครับแต่เดี๋ยว เมื่อถึงคาบที่เรียนเดี๋ยวครูจะแจ้งล่วงหน้าให้นักเรียนได้เตรียมตัวก่อนนะครับ นะครับเรื่องแรกนะครับที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของเส้นนะครับเส้น นะครับเส้นเนี่ยนะครับเป็นพื้นฐานนะครับสำคัญของการวาดภาพนะครับถ้านักเรียนสังเกตให้ดีนะครับจะพบว่า ภาพที่ขีดโดยเส้นตรงนะครับหรือเส้นโค้งเนี่ย นะจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นแต่ละรูปแบบเส้นแต่ละเส้นเนี่ยนะครับเขาให้ความรู้สึกแบบไหนบ้างนะครับ มาดูงานวาดกันครับงานวาดเนี่ยพื้นฐานของการวาดภาพเนี่ยอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้เนาะก็คือการใช้เส้นวาดรูปแบบต่างๆนะครับเขาบอกว่าเส้นนะครับเป็นพื้นฐานสำคัญของการวาดภาพ นะครับเส้นแต่ละแบบเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับดังนี้มาดูไปด้วยกันนะครับนักเรียน เส้นตรงนะครับอันแรกนะเส้นตรงเนี่ยจะให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงนะครับให้นักเรียนดูกบเห็นไหมกบชี้อยู่นะครับเส้นตรงนะครับเส้นตรงแนวตั้งเนี่ยแหละนะครับ นะจะให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงให้นักเรียนดูไปที่ต้นไม้เห็นไหมว่าต้นไม้เนี่ย เป็นต้นที่ตรงดูมั่นคงแข็งแรงมากนะครับ ต่อมาเส้นเฉียงนะครับเส้นเฉียงเนี่ยจะให้ความรู้สึกเอ็นเอียงไม่มั่นคงเห็นไหมนักเรียนดูที่ต้นไม้เหมือนกันนะครับว่าต้นไม้เนี่ยจะเฉียงออกข้างๆมันเหมือนเอ็นแล้วมันจะล้มนะครับ มาดูเส้นต่อไปนะครับเส้นหยักนะครับ เส้นหยักเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ เหมือนกับ จะหักจะล้มแล้วนะครับต้นไม้แบบล้มแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้นะครับให้เห็นถึงความน่ากลัวนะครับดูอย่างต้นไม้เนี่ย นะนักเรียนจะเห็นว่าต้นไม้มันตรงขึ้นไปแล้วมันก็หักครึ่งเลย เห็นไหม นะครับหรือแสดงถึงความน่ากลัวดูไปที่ อันนี้ นะครับ เห็นไหมสายฟ้านะครับสายฟ้าเนี่ย ก็ใช้เส้นหยักนะครับ เส้นหยักคือแบบนี้นะครับ เห็นไหม เส้นไม่ชัด ใช้เส้นหยักแบบนี้นะครับ นี่สายฟ้านะครับ เส้นหยักเนี่ย เราจะเขียนแบบนี้ก็ได้ นักเรียนอาจจะเคยเห็นเส้นแบบนี้ถูกไหม นะครับ ต่อมาเส้นโค้งนะครับ เส้นโค้ง เนี่ยจะให้ความรู้สึกกลมลื่นนะครับ ดูอย่างในภาพตัวอย่างเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเหมือนกับกบเนี่ยลื่นบนก้อนหิน ถูกไหมก้อนหินเนี่ยมีลักษณะที่โค้งกลมนะครับ โค้ง เส้นโค้งนะครับ เส้นโค้งเห็นไหมว่ามันจะดูลื่นๆไหลๆนะครับ ต่อมานะครับ เส้นโค้งที่ต่อเนื่องเนี่ยนะครับ จะให้ความรู้สึกที่ เหมือนกับกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะครับ ไม่หยุดนิ่งเลยนะครับ ดูในภาพตัวอย่างนักเรียนจะเห็นเหมือนกบกำลังพายเรืออยู่บนน้ำเห็นไหมว่าน้ำเนี่ยเขาจะใช้เส้นโค้งต่อกันเป็นคลื่น นะครับ หรือจะมีเส้นโค้งที่นักเรียนอาจจะเคยวาดเป็นเส้นแบบนี้ แน่เคยวาดใช่ไหม นะครับ กลับมาดูที่งานเรากันครับ มาดูงานในวันนี้กันนะครับเขาบอกว่ารอบตัวนักเรียนเนี่ยนะครับ มีสิ่งใดบ้างที่เป็นเส้นโค้ง นักเรียนลองมองไปรอบๆตัวเองนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นเส้นโค้ง ยกตัวอย่างนะครับครูมีตุ๊กตาเต่าอยู่1ตัว นะครับ เห็นไหมว่าเต่าตัวนี้จะมีลักษณะโค้งๆมนๆนะครับ อย่างกระดองเต่าตรงเนี้ยเนี่ยนักเรียนจะเห็นไหมว่ามันเป็นเส้นโค้งนะครับ นะ หรือแม้กระทั่งหัวเต่าเห็นไหม โค้งมนนะครับ จะให้ความรู้สึกที่ดูลื่นๆใช่ไหม ทีนี้ให้นักเรียนลองสังเกตรอบๆตัวเองดูนะครับ ว่ารอบๆตัวนักเรียนเนี่ยหรือภายในบ้านนักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นเส้นโค้ง แล้ว ให้นักเรียนมาวาดลงในใบงานของวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ครูให้เรียบร้อยนะครับ คำสั่งบอกว่า ให้นักเรียน วาดสิ่งที่อยู่รอบตัวนักเรียนที่มีเส้นโค้งพร้อมระบายสีให้สวยงาม นะครับ มีอยู่4ช่อง นะ หมายความว่านักเรียนต้องวาดทั้งหมด4อย่างนะครับ นักเรียนลองดูว่ารอบๆตัวนักเรียนเนี่ยมีอะไรที่โค้งๆบ้างนะครับ แล้วก็วาดรูประบายสีมาให้ครูดูหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ศิลปะชั้นป.2 มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ